เปิดบ้านเช่าหมวยสุภาภรณ์อยู่กับสุนัขอีก 3 ตัว เช่าพื้นนอนกับสุนัข ร่ำไห้ ตกต่ำไร้เงินรักษา แม้ไม่สบายหนัก เปิดบ้านเช่าหมวยสุภาภรณ์อยู่กับสุนัขอีก 3 ตัว ลั่นไม่คาดคิด ทั้งวงการมีคนนี้ที่ช่วยเหลือ เป็นข่าวที่หลายคนตกใจ และไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับนักแสดงนางร้ายรุ่นใหญ่ มากความสามารถ หมวยสุภาภรณ์คำนวณศิลป์วัย 50 ปี ที่ล่าสุดเจ้าตัวเปิดเผยเรื่องราวชีวิตกับรายการวันบันเทิงว่า ตอนนี้เป็นหนี้นอกระบบ เป็นหนี้กับคนสนิท และหนี้ที่ตัวเองตั้งใจจะเป็นหนี้ประมาณ 3 ล้าน จากที่มีเงินมีชื่อเสียงตอนนี้เงินหายหมด โทษใครไม่ได้นอกจากโทษตัวเอง ก่อนหน้านี้เคยใส่รองเท้าคู่ละ 200,000 บาท ถือเงินเยอะที่สุดหลากหลายล้าน ชีวิตเกิดมาในครอบครัวที่เรียกว่ารวย ระดับที่ไม่มีแค่เครื่องบินส่วนตัว ครอบครัวมีลูก 7 คน และมีคนรับใช้ 7 คน เพื่อคอยประกบดูแลทีละคน ทุกอย่างของครอบครัวเป็นกงสี ไม่รู้จักคำว่าลำบาก ส่วนคุณพ่อท่านจบชีวิตของตนเอง เนื่องจากโดนโกงไป 700 ล้านบาท ทำให้ครอบครัวพี่น้อง 7 คน ก็แตกไปหมด และพร้อมกันนี้หมวยสุภาภรณ์ยังถูกหมายเรียกยอมรับสภาพหนี้ ทั้งที่ไม่ได้ใช้เงิน แต่ได้ไปตีเช็คค้ำประกันเขา หากวันที่ 1 กุมภาพันธ์ไม่มีเงิน 5,000 บาทในการผ่อนจ่ายเขา ก็ต้องไปอยู่ในคุก ซึ่งเธอรับว่าสู้ไม่ไหว ไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้ เพราะทำชีวิตตัวเองให้มาถึงตรงนี้เอง ฉะนั้นไม่โทษใคร อีกทั้งยังเล่าต่อว่าตัวเองป่วยเป็นไบโพล่า อารมณ์สองขั้วขึ้นขึ้นลงลง และซึมเศร้า จึงทำให้ขาดยาไม่ได้ ซึ่งตอนนี้ยังติดเงินคุณหมออยู่ 3,000 บาท ถ้าวันที่ 14 กุมภาพันธ์ไม่ให้เงินหมอ ก็จะไม่มียาทานแล้ว พร้อมขอโอกาสอยากกลับไปเล่นละครอีกครั้ง โดยหมวยสุภาภรณ์ได้เปิดใจกับทางข่าวสดบันเทิงออนไลน์ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาถึง พร้อมขอโอกาสในการทำงาน แต่จะไม่เปิดรับบริจาค ก่อนจะขอบคุณเพื่อนนักแสดงชาย ปราบยุทธพิชัย ที่ติดต่อมาช่วยเหลือหลังจากทราบข่าว